สวัสดีครับ พี่น้องที่เคารพ ผมชื่อปอลอารมณ์ พูลโภคผล ผมเป็นสมาชิกคณะคู่สมรสเพื่อพระคริสต์ Couples for Christ CFC ผมจะมานำเสนอธารน้ำแห่งชีวิต เรื่องที่ ยี่สิบหก กายเดียวกัน เชิญฟังพระวาจาของพระเจ้า จากจดหมายของนักบุญเปาโลถึงชาวโครินธ์ฉบับที่หนึ่ง ถ้วยถวายพระพร ซึ่งเราใช้ขอบพระคุณพระเจ้านั้น มิได้ทำให้เรามีส่วนร่วมในพระโลหิตของพระคริสต์เจ้าหรือ และปังที่เราบินั้น มิได้ทำให้เรามีส่วนร่วมในพระกายของพระคริสต์เจ้าหรือ มีปังก้อนเดียว แม้ว่าจะมีหลายคน เราก็เป็นกายเดียวกัน เพราะเราทุกคนมีส่วนร่วมกินปังก้อนเดียวกัน พี่น้องครับ เมื่อได้รำพึงภาวนาไตร่ตรองพระวาจาของพระเจ้าข้างต้น ทำให้ผลผมต้องหันกลับมาอ่านชีวิตอย่างจริงจังมากขึ้น เมื่อมีคนถามผมว่านับถือศาสนาอะไร และผมตอบเขาว่า ผมนับถือศาสนาคริสต์ครับ ที่ผมตอบเนี่ย ผมตอบด้วยชีวิตจริง หรือพูดด้วยความเคยชินกันแน่ พี่น้องครับ พระวาจาที่เราได้ฟังข้างต้น นักบุญเปาโลกล่าวถึงกายสองครั้ง และเราก็รู้ว่ากายที่กล่าวถึงครั้งแรกนั้น หมายถึงพระกายของพระคริสต์เจ้า และกายที่กล่าวถึงครั้งที่สอง หมายถึงพระกายทิพย์ของพระคริสต์เจ้า คือพระศาสนจักร และท่านยังเน้นด้วยคำว่าปังก้อนเดียวอีกสองครั้ง ซึ่งเราก็รู้ว่า ปังก้อนเดียวที่กล่าวครั้งแรกนั้น หมายถึงพระกายทิพย์ของพระเยซูคริสต์เจ้า และปังก้อนเดียวที่กล่าวครั้งที่สอง หมายถึงพระคริสต์เจ้าในศีลมหาสนิท จากประโยคสั้นๆนี้ นักบุญเปาโลต้องการบอกเราว่า ความสนิทสัมพันธ์ของเรากับพระเยซูคริสต์เจ้าในศีลมหาสนิท ต้องนำเราเข้าสู่ความสนิทสัมพันธ์กับมนุษย์ทุกคน ซึ่งพระเจ้าทรงสร้างมาตามพระฉายาของพระองค์ มีพระองค์เป็นพระบิดาแต่เพียงผู้เดียว พี่น้อง จึงหมายถึง ทุกคน ทุกคนในครอบครัวเรา ทุกคนในชุมชนวัดในกลุ่มในองค์กรที่เราสังกัด ในสังคมและในโลก เหตุว่าเมื่อเรารับศีลมหาสนิท ความสนิทสัมพันธ์อันลึกซึ้ง ของพระตรีเอกภาพ พระบิดาพระบุตรและพระจิตทรงโอบกอดเราไว้ในอ้อมกอดรักของพระองค์ พระเยซูคริสต์เจ้าทรงมอบตัวพระองค์ให้เรา และทรงบันดาลให้เราอยู่ในพระบิดาโดยพระองค์ทางพระจิตเจ้า ดังนี้เราจึงสามารถเรียกพระบิดาว่าอับบา คุณพ่อ คุณพ่อครับ จากหัวใจของเราได้ ความสนิทสัมพันธ์นั้นลึกซึ้งที่พระเยซูคริสต์เจ้านำมาให้เราทางศีลมหาสนิทนี้เป็นน้ำทรงชีวิตหล่อเลี้ยงเรา เมื่อเราเปิดรับ และร่วมมือกับพระองค์ก็จะผลิดอกออกผลรสหวานหอมอร่อยสำหรับทุกคน เมื่อเรารับศีลมหาสนิท เราต้องร่วมมือและยอมให้พระหรรษทานของศีลมหาสนิท ทำงานเต็มที่ ในชีวิตเรา ซึ่งจะบังเกิดผลอย่างน่าอัศจรรย์ นบุญออกัสตินสอนว่า หลังจากรับทรมานและความตายอย่างทารุณโหดร้ายแล้ว พระเยซูคริสต์เจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ทรงมอบพระกายและพระโลหิตให้เราในศีลมศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเราจะกลับกลายเป็นศีลศักดิ์สิทธิ์ กลับกลายเป็นพระองค์ผู้ซึ่งเรารับเข้าไป ซึ่งจะนำความอัศจรรย์ใจของศีลมหาสนิท ไปสู่ผู้ที่ติดต่อเกี่ยวข้องกับเราด้วย ดังนี้เราจะได้เป็นพยาน และเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่บิดเบือน หรือบิดเบือนน้อยที่สุดของพระคริสต์เจ้าต่อหน้าชาวโลก เป็นอวัยวะที่แข็งแรงสมบูรณ์มีชีวิตชีวาของพระศาสนจักร นักบุญเปาโลมีความชัดเจนเรื่องพระกายทิพย์ของพระเยซูคริสต์เจ้า ท่านทึ่งกับเรื่องนี้ตั้งแต่วินาทีแรก ที่ท่านประสบกับเหตุการณ์ขณะเดินทางไปเมืองดามัสกัส เมื่อท่านถามเสียงที่เรียกนั้นว่าพระองค์คือใคร และเสียงนั้นตอบว่าเราคือเยซูซึ่งท่านกำลังเบียดเบียน นับตั้งแต่นั้นมา ท่านทุ่มเทหมดตัว ทุ่มเททั้งหมด เพื่อรับใช้พระเยซูคริสต์เจ้าและพระศาสนจักรของพระองค์ บุญญาลาสีฟรังซิสโกปาเลา ผู้ก่อตั้งคณะซิสเตอร์คาร์เมไลท์มิชชันนารี ท่านมีความรักต่อพระศาสนจักรอย่างสุดซึ้ง แม้ชีวิตของท่านจะประสบปัญหาและอุปสรรคมากมาย ความซื่อสัตย์ ในความรักต่อพระศาสนจักรของท่านก็โดดเด่นตลอดชีวิตของท่าน ท่านกล่าวว่าอย่างน่าจับใจตอนหนึ่งว่า โอ้พระศาสนจักร ข้าพเจ้ารักท่านมากเพียงใดท่านก็รู้ ชีวิตของข้าพเจ้าแม้จะเป็นเพียงของถวายที่เล็กน้อยที่สุด ข้าพเจ้าก็ขอมอบถวายให้พระศาสนจักร เพื่อตอบแทนความรักที่ท่านมีต่อข้าพเจ้า และอีกตอนหนึ่ง ท่านถึงกับกล่าวด้วยคำที่กลั่นออกมาหัวใจจากหัวใจรักของท่านเลยว่า ข้าพเจ้ามีชีวิต และจะมีชีวิตเพื่อพระศาสนจักร ข้าพเจ้ามีชีวิต และจะตาย เพื่อพระศาสนจักร พี่น้องครับ บรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ เข้าใจอย่างถ่องแท้ ถึงความหมายของคำว่าพระศาสนจักรดีด้วยกัน ทุกท่าน พี่น้อง ความสนิทสัมพันธ์ที่เราได้รับจากศีลมหาสนิท จะปรากฏเป็นรูปธรรมดังเช่นกลุ่มคริสตชนสมัยแรกได้ เมื่อเราต้อนรับ ให้ความสนใจเคารพและผูกพันกับอวัยวะต่างๆของพระกายทิพย์ เพราะจะเป็นไปได้อย่างไร หากเราจะแสดงความเคารพต่อพระเยซูเจ้าในศีลมหาสนิท ในขณะที่จิตใจเรายังรังเกียจดูถูกไม่รักไม่ต้อนรับอวัยอวัยวะต่างๆของพระองค์ เปรียบประดุจขณะที่เรากำลังพูดจาไพเราะกับคนหนึ่งอยู่นั้น เราก็จิกหัวแม่เท้าของเราเหยียบบนเท้าของเขาอย่างรู้ตัว พี่น้องครับ พระคริสตเจ้า ที่ฉันรับในศีลมหาสนิท เป็นพระคริสตเจ้าองค์เดียวกันกับที่อยู่ในบุคคลที่อยู่ข้างๆฉัน คริสตชนสมัยแรก รับรู้ถึงความเป็นหนึ่งเดียวนี้ ในชีวิตกลุ่มของพวกเขา โดยมีพิธีบิขนมปังเป็นศูนย์รวมพลัง เป็นศูนย์รวมพลัง นบุญสมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นปอลที่สองกล่าวว่า มีความจำเป็นมาก ที่เราจะต้องสำนึกว่าการเป็นหนึ่งเดียวกับพระคริสตเจ้าในการรับศีลมหาสนิทนั้น ย่อมเกี่ยวพันอย่างลึกซึ้ง กับความเป็นหนึ่งเดียว กับพี่น้องชายหญิงของเรา การชุมนุมกัน เพื่อเฉลิมฉลองบูชาขอบพระคุณในวันอาทิตย์ เป็นการสัมผัส กับการเป็นพี่น้องกัน ความสนิทสัมพันธ์ย่อมเกิดจากการรวมตัวกันของหลายๆสิ่ง ที่แตกต่างกัน แต่ยอมถูกหลอม ยอมถูกบด เพื่อสามารถรวมกันได้ นบุญออกัสตินเตือนคริสตชนของท่านเสมอว่า ถ้าเมล็ดข้าวไม่ถูกบดจนละเอียด เป็นแป้งเสียก่อน ก็ไม่สามารถนำมาทำขนมปังได้ ความรักฉันพี่น้อง จะบดเราให้ละเอียดเป็นแป้งชนิดดี เพื่อนำมารวมเป็นขนมปังก้อนเดียวกัน การอยู่เป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะ โดยยอมรับกันตามสภาพที่เป็นจริงของแต่ละบุคคลซึ่งแตกต่างกัน จะเป็นเสมือนเครื่องมือ ช่วยบด ช่วยขัด ช่วยถูความขรุขระหยาบกระด้างที่เราแต่ละคนมี จนราบเรียบสวยงามได้ในที่สุด พี่น้องครับ ดังนี้ เราจงเข้าใจได้ดีขึ้นว่า อาเมน ที่เราตอบรับพระสงฆ์พร้อมกับแบมือออกรับพระเยซูเจ้าในศีลมหาสนิทนั้น มีความหมายดังที่นักบุญเปาโลกล่าวถึงกายเดียวและปังก้อนเดียว คือเราตอบรับพระเยซูคริสต์เจ้า และพระกายของพระองค์ในเวลาเดียวกัน พระกายของพระเยซูเจ้าที่เราตอบรับนี้ คือผู้ที่เราอยู่ด้วย อยู่บ้านเดียวกันกับเรา อยู่คณะเดียวกันกับเรา เป็นกลุ่มเดียวกันกับเรา ซึ่งเกี่ยวข้องกับเราในชีวิตประจำวัน นั่งข้างๆเราในวัดวันนี้ เดินออกไปรับศีลมหาสนิทเหมือนเรา และผู้ที่เราเจอเจอทุกคน เราไม่แยกศีรษะจากร่างกายฉันใด เราก็ไม่แยกศีลมหาสนิทออกจากพระศาสนจักรฉันนั้น ดูจะเป็นเรื่องไม่ยาก ที่จะคิดดี พูดดี และทำดีกับพี่น้องที่ดีต่อเรา และเราก็ออกจะชอบเขา และอยากทำดีด้วย การตอบอาเมนกับบุคคลเหล่านี้ไม่ยุ่งยากนัก แต่สำหรับคนที่เราไม่ชอบ คนที่นินทาเรา ทำร้ายเรา ทำตัวเป็นศัตรูกับเรา ทำให้เราเจ็บปวดและขมขื่น คนเหล่านี้แหละ ที่เราตอบอาเมนด้วยความยากลำบากจริงๆ ลำพังพละกำลังของเรา เรารู้เราทำไม่ได้ เราต้องการพระหรรษทานของศีลมหาสนิท แต่พี่น้องครับ พระเยซูเจ้าในศีลมหาสนิท ก็ต้องการให้เราร่วมมือกับพระองค์ คือยอมให้ความรักของพระองค์ทำงานได้อย่างเต็มที่ผ่านทางตัวเรา ดังนี้พระหรรษทานก็จะหลั่งลงมาอย่างท่วมท้น จนเราสามารถทำทุกสิ่งได้ในพระองค์ผู้ประทานพละกำลังให้เรา ความสุภาพและการยอมรับว่าเราอ่อนแอ เราขัดสน จะทำให้พระหรรษทานทำงานในจิตวิญญาณของเราได้อย่างเต็มที่ แล้วความเจ็บปวดของการตอบรับจะกลับกลายเป็นท่อทานของพระหรรษทานมากมาย แม้การกระทำที่เราทำให้ผู้ที่ทำร้ายเราดูเหมือนจะเล็กน้อยมาก แม้จะเป็นเพียงการภาวนาสั้นๆให้เขา เมื่อเรามอบทั้งหมดที่เรามีให้พระเยซูเจ้า พระองค์จะทวี พระองค์จะทวีให้เกิดผลมากพอสำหรับทุกคน ดังนี้วัด ก็เป็นวัดที่แท้จริง ชุมชนแห่งความเชื่อของเรา ก็เป็นชุมชนแห่งความเชื่อที่แท้จริง เป็นชุมชนศิษย์พระคริสต์ เป็นชุมชนแห่งศีลมหาสนิท เป็นสถานที่แห่งความเป็นหนึ่งเดียวที่วิเศษ เป็นเวทีเพื่อเฉลิมฉลองศีลแห่งความเป็นหนึ่งเดียว เป็นดัชนีชี้ชัดว่าพระศาสนจักร คือประชากรซึ่งมารวมกันโดยและในเอกภาพของพระบิดาพระบุตรและพระจิต พี่น้องครับ สำหรับครอบครัวคริสตชน ก็เป็นเครื่องหมายแสดงว่าพวกเขาคือพระศาสนจักรระดับบ้าน เป็นพระศาสนจักรบ้าน และกำลังทำหน้าที่นี้ กล่าวคือการที่บิดามารดาแบ่งปันณพระแท่นแห่งพระวาจา และแบ่งปังแห่งชีวิตร่วมกัน เช่นนี้ก็จะเป็นการตอบว่าผมหรือฉัน นับถือศาสนาคริสต์ ด้วยชีวิตจริง ผมนับถือศาสนาคริสต์ด้วยชีวิตจริง เพราะ ปังที่เราบินั้น ได้ทำให้เรามีส่วนร่วมในพระกายของพระคริสตเจ้าจริงแล้ว อาเมน ขอบพระคุณครับ